สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้สิพามารีวิวสวนหน้าบ้านเด้อจ้า ว่าต้นไม้เฮามีต้นหยังแหน่ เพราะว่าต้นไม้นี่หลายคักพี่น้อง มีเต็มไปเบิดเลยจ้า มีเบิดทุกต้นทุกชนิดเลย เดี๋ยวสิพามารีวิวเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็จักแม่นต้นหยังเนาะจ้าพี่น้อง จักเพิ่นชื่อหยังบ่ฮู้คือกันจ้า อันนี้คือกล้วยไม้พี่น้องบ่มีดอกแล้วจ้า อันนี้คือต้นรวยไม่เลิกว่าซั้น แล้วก็อันนี้เป็นต้นไม้กรองอากาศพี่น้อง แล้วก็สิมีอิหยังต้นอิหยัง แล้วก็สิมีต้นอันนี้นำพี่น้อง จักเป็นต้นหยัง มีต้นไม้หลายอย่างพี่น้อง อันนี้ก็จักต้นหยังพี่น้อง อันนี้คือเขาเจ้าฮ้องอิหยังเกาะ จักชื่อว่าแนวใดล่ะพี่น้อง ลืมแล้ว พี่น้องรู้แล้วบ่ว่าชื่อหยัง อันนี้ก็คืองาช้างพี่น้อง นี่เด้อจ้า งาช้าง หลายเลยจ้ะ อันนี้ก็จักแม่นต้นหยังพี่น้อง บ่จักชื่อเลยจ้ะ อันนี้ก็คือว่านหางจระเข้พี่น้อง อันนี้คือตะบองเพชรพี่น้อง นี่เด้อจ้า มีแต่ต้นไม้พี่น้อง สวยงามคักพี่น้อง อันนี้คือดอกแก้วพี่น้อง ดอกแก้วงามๆหอมๆจ้าพี่น้อง อันนี้ก็จักแม่นดอกหยัง จักแม่นต้นหยัง บ่จักชื่อมันพี่น้อง อันนี้แฮ่งงามพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ จักแม่นดอกหยังพี่น้อง งามคัก พู้นงามอีหลีพี่น้อง จักมันต้นหยังบ่จักชื่อเลยพี่น้อง พี่น้องฮู้บอกแหน่เด้อจ้า ว่าต้นหยังแหน่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ต้นไม้สวยๆจ้า ยังบ่เบิดเด้อจ้า ยังมีอีกจ้า นี่เลยจ้า ต้นไม้สวยๆจ้า อันนี้เป็นบ้านหลังน้อยเด้อจ้า บ้านริมน้ำจ้า เป็นบ้านริมน้ำจ้า นี่เด้อจ้า อันนี้ต้นตะลิงปิงจ้า นี่สิเป็นบ้านเด้อจ้า อู้จ้า บ่อนเฮาเฮ็ดงานอยู่พี่น้อง บ่อนที่เฮาทำงานเด้อจ้า อันนี้ก็สวยงามพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่ามันชื่อหยังพี่น้อง จักแม่นต้นหยังพี่น้องเอ้ย งามคัก อันนี้ก็ต้นดอกอัญชันเด้อจ้าพี่น้อง งามงามพี่น้อง หลังบ้านก็สิเป็นผักที่เราปลูกไว้เด้อจ้ะพี่น้อง มีอันต้นอันผักอีตู่จ้ะพี่น้อง แล้วก็มีต้นอันขึ้นฉ่ายนำพี่น้อง แล้วก็มีผักบุ้งนำพี่น้อง ผักบุ้ง นี่เด้อจ้าผักบุ้ง อันนี้ผักขะแยงเด้อจ้า ผักขะแยงเราหากะปลูก ยังบ่ติดหลายพี่น้อง ยังบ่แตกหลาย อันนี้ก็คือต้นมะเขือแล้วก็ผักชีลาวพี่น้อง ปลูกแซมไปกับต้นดอกกุหลาบเด้อจ้า ปลูกแซมๆไปกับต้นดอกกุหลาบ ผักชีลาวแล้วก็มะเขือพี่น้อง แล้วก็ต้นแมงลักนี่งามงามพี่น้อง ต้นแมงลักนี่งามคัก นี่เด้อจ้า คะน้าเด้อจ้า คะน้านี่เราสิปลูกแซมไปกับต้นดอกกุหลาบแล้วก็ต้นผักอีตู่นะพี่น้อง หลังบ้านเราก็สิประมาณนี้แหละจ้า นี่สิพาออกมาสวนหลังบ้านเด้อพี่น้อง นี่คือสวนหลังบ้านจ้า มีอันปลูกต้นกะเพราจ้า กะเพรากำลังขึ้นเด้อจ้าเด้อกะเพรา แล้วก็อิหยังนี่ผักอันข้าวทองนะพี่น้อง ผักข้าวทองจ้า กินกับตำขนมจีน กินกับส้มตำแซ่บๆเด้อจ้า แล้วก็สิมีอันนี้พี่น้อง ซะมางามแท้พี่น้อง ยอดมะระขี้นกนี่พี่น้อง ลูกดกดกเด้อพี่น้อง อันนี้สิเป็นสวนข่าเด้อพี่น้อง ข่าใหญ่พี่น้อง กินยอดมันเด้อพี่น้อง เอายอดไปนึ่งไปแกงไปอันลวกกินกับน้ำพริกกินกับป่นน่ะพี่น้อง งามเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้คือกวางตุ้งเด้อจ้า กวางตุ้งที่เฮาอันปลูกไว้เด้อจ้าเด้อ อันนี้คือต้นข่าเด้อจ้ะพี่น้อง ต้นข่าลำข่าเฮาจ้า หลายหลายพี่น้อง พริกขี้หนูพี่น้อง ต้นพริกขี้หนูนี่ก็หลายพี่น้อง กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย อันนี้แปลงเม็ด แปลงผักอีตู่เด้อพี่น้อง กับกะเพราเด้อพี่น้อง กำลังลงเม็ดเด้อจ้า กำลังลงเม็ดจ้าพี่น้อง เบิ่งนะจ้าพี่น้อง ลูกมะระขี้นกหลายหลายพี่น้อง เฮาบ่ฮู้ว่าสิเก็บไปหยังเนาะ บ่มีคนกินพี่น้อง หลายหลายพี่น้อง งามงามพี่น้อง มื้อนี้นี่ เบิ่งนะจ้าพี่น้อง สุดยอดเลยจ้า อันนี้ลูกหยังเนาะพี่น้อง ลูกเนียง ลูกอิหยัง ลูกเนียง ลูกเดื่อบ่จ้าพี่น้อง กินกับอาหารใต้พี่น้อง เข้ากันคักเด้อจ้าพี่น้อง สวนหลังบ้านก็สิมีหลายอย่างอยู่พี่น้อง มีต้นสะเดานำเด้อจ้า ต้นสะเดา แล้วก็ต้นหมากม่วงมันเด้อจ้า มีหลายสิ่งหลายอย่างเลยจ้า นี่จ้า มีกอหน่อไม้นำจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาหาหน่อไม้แกงเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็คือบ้านเฮาเด้อจ้าพี่น้อง บ้านที่เฮาเฮ็ดงานอยู่เด้อจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามารีวิวเบิ่งบ้านเด้อจ้า ว่าหลังน้อยหลังใหญ่ส่ำใด แต่รับรองว่าหลังใหญ่คักพี่น้อง แบบกว้างขวางและแบบใหญ่แฮงนะพี่น้อง มีสองชั้นพี่น้อง นี่ก็สิเป็นห้องนอนเฮาเองจ้ะพี่น้อง ห้องนอนเฮากับห้องนอนห้องน้องเฮาเด้อจ้า เพราะว่าอยู่กับน้องสาวสองคนเด้อจ้ะพี่น้อง อยู่กับน้องสาวสองคนนอนคนละห้องจ้า มีห้องน้ำห้องหนึ่ง ห้องน้ำห้องหนึ่งจ้า แล้วก็มีห้องนอนสองห้องจ้า ห้องเฮากับห้องน้องสาวนอนคนละห้องเด้อจ้าพี่น้อง